ตามที่ท่าน inbox มาเลยนะครับกับหัวข้อที่ว่า ชีวิตนี้เราจะมีอะไรดีขึ้นไหมหรือนับจากนี้จะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าหรือจะย่ำอยู่กับที่หรือจะแย่ลงตามคำถามเลยนะครับมีให้เลือกอยู่สามใบเช่นเดียวกันนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็กดกดหัวใจนะครับแล้วก็เลือกใบไหนก็รบกวนเขียนมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันบ้างนะครับเพื่อจะได้เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับมหาเทพทำนายเพจพลังบวกพลังมหาจักรวาลส่งความรู้สึกดีๆให้สำหรับท่านนะครับสำหรับในการเลือกไพ่นะครับว่า ชีวิตเราเนี่ยมันจะมีอะไรดีขึ้นมั่งหรือเปล่า ทำไมมันอยู่แค่นี้ว่าคนก็บ่นเนาะแต่อาจารย์เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็สู้ก็สู้เต็มที่สู้สุดความสามารถนะครับ ซึ่งความสามารถหรือการเต็มที่ของแต่ละคนมันก็ limit มันก็ต่างกันใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นความสำเร็จของแต่ละคนความพึงพอใจของแต่ละคนมันก็ต่างกันเช่นกันโอเคครับกับคำถามนะครับทวนคำถามนิดนึงว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าชีวิตเนี่ยหรือจะอยู่แค่นี้หรือจะย่ำอยู่กับที่หรือจะยังไงดีนะครับเลือกอยู่สามใบนะครับหนึ่ง สอง สามเลือกใบใดใบหนึ่งนะครับให้เวลาสองวินาทีหนึ่ง สองโอเคส่วนอาจารย์จันจะเลือกใบที่ สามครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูใบที่สามก่อนนะครับผมได้ใบไหนแล้วอย่าลืมนะครับว่าก็เขียนมาบอกกล่าวกันหน่อยนะครับ โอ้เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นใช่ไหมครับผม เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นเมื่อคุณโดนสบประมาทเมื่อคุณโดนดูถูก เมื่อคุณทำอะไรไปแล้วคนก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณเพราะฉะนั้นเอาตรงนั้นละครับเป็นแรงผลักดัน อย่าไปน้อยใจนะครับบางทีแรงดูถูกหรือคำพูดที่เหยียดหยามเราเนี่ยมันก็จะเป็นพลังอย่างหนึ่งนะครับทำให้เราได้ฮึดขึ้นสู้แล้วมันก็จะสำเร็จอย่างอัศจรรย์เพราะพลังนี่แหละครับพลังแห่งการดูถูกเนี่ยอย่ามาดูถูกฉันฉันมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนฉันจะลบคำสบประมาทของเธออย่างแน่นอนให้ได้เลยนะครับสำหรับใบนี้ก็คือเรื่องของคำสบประมาทนั่นเองนะครับเมื่อเจอคำสบประมาทแล้วรับรองว่าชีวิตคุณจะต้องดีขึ้นนะครับเพราะให้เป็นแรงผลักดันนั่นเองสำหรับท่านที่เลือกใบแรกนะครับผม อืม เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นใช่ไหมครับผมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครับตอนนี้อาจจะแย่นะครับทีนี้แย่แล้วก็อย่าไปย้ำอย่าไปย่ำอย่าไปย้ำอยู่ที่เดิมนะฮะไพ่นี้คือคือจบกันละไพ่นี้คือจบแต่ทีนี้มันจบอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มเส้นเส้นทางนี้ไม่ได้แล้วก็ไปเริ่มเส้นทางใหม่สิครับเพราะฉะนั้นชีวิตจะดีขึ้นนั้นคือคุณเปลี่ยนเส้นทางในการดำเนินชีวิตในการกระทำกิจการงานหรือในการใช้ชีวิต ตามปกติต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือเปลี่ยนวิธีการคิดหรือวิธีการใช้ชีวิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นสำหรับใบแรกนะครับส่วนใบที่สองที่ท่านเลือกนะครับ เมื่อไหร่อะไรยังไงชีวิตมันจะดีขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้คือไพ่แห่งความสุขมากๆ นี่คือไพ่พลังบวกมากๆเลยนะครับ บวกถ้าเปรียบเทียบคืออันนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ ท่านที่เลือกก็ขอแสดงความยินดีนะครับ เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เอง คุณทำอะไรทำไปเถอะครับ เดี๋ยวมันจะเป็น เป็นคำตอบเอง คุณทำด้วยความตั้งใจ คุณทำด้วยความมานะบากบั่นด้วยความภาคเพียรหรืออะไรก็ตาม อดทนรนรอนมานับเดือนนับปี มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณเป็นที่น่ายินดีมากๆเลย แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้อง ดีใจอย่างสุดๆเลยนะครับ ว่าโอ้ สิ่งที่ฉันรอคอยมันสำเร็จแล้ว สิ่งที่ฉันทำพร่ำเพียรภาวนา พร่ำเพียรทำมาแล้วเนี่ย มันสำเร็จสักทีนะฮะ อย่าลืมว่าไพ่นี้เป็นไพ่ในอันดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ไพ่แห่งการเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ เอ่อ เมื่อไหร่ชีวิตคุณจะดี เมื่อโดนดูถูก เมื่อเปลี่ยนเส้นทางใหม่ แล้วสิ่งที่คุณทำมันก็เป็นคำตอบอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น เก็บตักตวงไปเรื่อยๆนะครับผม ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ความสุขมันก็ต้องรออยู่อย่างแน่นอน เมื่อสุขมามันอย่าลืมนะครับ ก็ต้อง ต้องระลึกเสมอว่ามันก็ไม่ได้สุขคงทนถาวร มันก็จะต้องมีความทุกข์กลับมาเช่นกัน สุขทุกข์สุขทุกข์กันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เพราะว่านี่แหละครับ มันเป็นเรื่องราวของชีวิตคน